มาจ้าพี่น้องคะที่พาพี่น้องจัดตำบักหุ่งผักเต็มถาดพี่น้องคะขาดบ่ได้นี่ กินกับข้าวปุ้นต้มใหม่ๆค่ะ มามาพี่น้องคะกินน้ำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปอยสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะพอกันตอนบ่ายอีกแล้วพี่น้องคะอยากกินแซ่บๆมื้อนี้
จ้ะ
ก็เลยตำบักหุ่งเผ็ดๆสู่แม่ยายกินก็นะ <laughs> เสียได้สู้ค่ะ
ต้มข้าวปุ้นแห้งว่าซั้น
ข้าวปุ้นแห้ง
ตาแซ่บแรง
ลองซิมดูแซ่บบ่
อื้อ แซ่บ
นั่นน่ะเข้าปากอยู่
โอ้ติ ทดสอบทดสอบ
อันนี้เก็บมาแต่หน้ายายทุนนะพี่น้องไปเห็นพอดี เกือบมัน เฒ่า
อืม
กำลังสิเฒ่า
แม่
แซ่บ บอกเลย
เผ็ดบ่เผ็ดบ่เธอ
ไม่ยัง
มาขวางข้อยแท้น้อ นี่
นี่ไก่2,000 ปี
แต่พอมันเสี่ยงพู้น
อืม อืมอืม
อืม
แม่คิดใส่น้ำปลาป่ะ
คิดอยู่ ข้อยอยากซิใส่น้ำปลาอยู่
อืมมา
ข้อยเผ็ด
สั่งได้นะคะ
อืม สั่งได้พี่น้อง ข้าวปุ้นแห้งเรานี่
ข้าวปุ้นแห้งพี่น้องคะ
โอ้ย
ทั้งหัวทั้ง
ปีนทางง่ายตัวนี้
3ห่อ 100
หางล่ะ
3 ห่อ 100ค่ะ
ต้มแป๊บเดียวจ้ะ
นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่จั่งซี้ล่ะจั่งซี้ล่ะต้มมาแล้วก้อนเป็นก้อน
เหมือนเดิม ต้ม2 ห่อได้นี่เต็มเลย
หลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย ต้มมาแล้วกินผัวแซ่บเมียกินเมียแซ่บผัวกินอุดรฮอดแซ่บฮอดโคราชจ้ะ แซ่บแรง แซ่บอีหลีพี่น้องมาสิกินให้เบิ่งมาขอใส่น้ำปลามาแม่เฒ่า
มาแล้วมา
นัวบ่น้ำปลา
มันเค็มอยู่เด้ลูกมันกินใส่หลาย
ยิงไม่สารน้ำปาก
ข้อยว่าแล้วตั่วอยากขอข้อยว่า แม่นหยังอะ โอ๊ย คันพี่น้อง
แปลก
ผิวแห้งหยุมต๊วดต๊าดต๊วดต๊าดอยู่
มามาพี่มา
สวยๆพี่เร็ว
อืมพี่น้องเอ้ย เป็นกะ แนวดีดีขนาดตัดเข้าแต่ว่าอันนี้ ชอบยาวยาว
อืม
หัวปุ้นยาวๆเหรอต้องแซ่บ
เส้นยาวดีไปยัง
อืม
เฮ็ดบ่แม่
น้อยนะ
บ่น้อยดอกอีแม่เอ้ยข้อยเนี่ย อือ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ถ้าบักกอก 2หน่วยกับบักนาว ทำเนี่ย
ครับ
ไม่ออกเปรี้ยวเลย
อืม อาอืม
สวัสดีจ้าพี่น้อง ป่องป่าย
อืม
อ๋อหยิบให้เราแต่ฟอนเนาะ
ผู้เย็นค่ะ
มันหนาวเนาะ
ปีกไก่แต่พอมันเสี่ยง
แซ่บคือเก่า
โดนแล้ว แซ่บคือเก่า อุ๊ยแฮ่งเว้าแฮ่งมาหยุมก็ คันบัดเนี่ย ผิวแห้ง อุ๊ย
ปีกไก่แม่ให้ก็แซ่บค่ะ
อืมแต่หนองคาย
แต่อาทิตย์ที่แล้วพู้นปีกไก่หั้น
อุ๊ยไปซื้ออีกก็น่ามื้อ
อืม
ไอ้ค่าแรง
นี่สิเมือง
เขาลบซื้อปีกไก่
งานกาชาดเด้พี่น้องมื้อนี้ปี
เขามีผ้าห่ม
เริ่มตั้งแต่วันที่
บ่เกี่ยงหรอกอันห่มบ่ห่มหนาวบ่หนาวยามมื้อแลงลูกค้าหลายเลยบ่อยากปิดร้าน
1 ธันวา
แบบบ่
เอ้าเจ้าก็เฝ้าร้านแล้วซั้นนะ
โอเค กูสิปรับ
ห มู่ข้อยสิไปนะ ถ้าร้านท่าจัก3 ชั่วโมง อื้อฮือ
พอดีมาฮอดปิดพอดี
ตลาดก็มี
หือ
ถ้าเขาเจ้าบ่ย่างจั่งซี้เนาะ
แล้วถ้าบ่
ไปเรื่องของไต่ได้จ้ะ
บ่ย่างแห้งเพิ่นบ่ มันบ่แซ่บบ่
เจ้าย่างไว้
อืม
มันเย็น
มันต้องกินที่อุ่นๆเนาะ
มันร้อนๆต้องแซ่บเนาะ
คือมื้อวาน
กินแค่หิวข้าว
อืม วานนี้ ไปเที่ยวโขงมาเด้อพี่น้อง
ไปอีกซะบ่เหรอ
อืม ให้ไปเถอะเนี่ย มะพร้าว
ของข้าวบ่ใส่ถ้วยผ้าว่าซั้น
ข้าวถอดเสื้อ
อืมโอ๊ยว่าจั่งซั้นบ่ <laughs> แต่ก็เนาะ
ข้าวถอดเสื้อ
อื้อฮือพี่น้องเอ๊ยก็เบิดคือที่สองแล้ว
อืม
ขอแหน่เค็มๆเนี่ย
ข้างใต้ อ๋อแก้วน้ำปลา
หือ
อ๋อเกลือ
อืม
อืมบ่ได้กินแบบนี้โดนแล้วเด้
เอาซั้น
น้ำปลานี่มันนัวมันบ่เค็ม
แซ่บ
อืม
ต่างดอกเป่าฮื้อบ่
บ่หือ
เป่าฮื้อ ฮื้อ
เอา
ตำเผ็ดนี่ข้อยล่ะบ่กินเผ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นล่ะตำประชดข้อยกันซีนว่าซั้นเพิ่นว่า อืม
เอามาแหน่ อันฮื้อๆอะนะ
อืม
ถ้าเป็นเผ็ดได้น่ากินฮื้อๆเนี่ย
ไปฉีดยามาเด้อพี่น้องมื้อนี้
อืม
ไปฉีดยามาอือก็ แต่เขาว่าเขาไปฉีดไฟเซอร์ไฟสูงให้ข้อยข้อยไปฉีดมื้อนี้อยู่อำเภอเขาล่ะฉีดให้ข้อย
อืม
เขาตีนแดงข้อยเข้าอันนั้นไปนั่งอยู่โต๊ะเขาแล้วแทงเข็มจุ๊บโลดนะ
อืม
เจ็บบ่
อือฮึ
นี่เก็บยังบ่ฮอดบ่หูเมื่อนิดเดียว
เข็มแรกบ่เป็นหยังดอก
แม่นสิสองเข็มแล้วบ่
แม่ฉีดครบแล้ว
อืม
เราก็ได้จีบพี่น้องมันของก็มีอันนี้ออกมา
แม่ฉีดแต่ซีรีแลค
ซีรีแลค เอาเล็กหน่อยแต่
เขาเล่นมันตัวเดียวกันว่า
อืมแต่เขาฉีดแต่ละเขาเด็กน้อย มันมีมาทีแรกเขาก็ให้ฉีดอันนั้นก่อน
นั่นแหละผ่านไปซีโนแวค
รู้จักเล่นมุกเนาะ ฉีดแม่ว่าเสียซีรีแลกพี่น้อง เราหน้าตาเสยแบบ
ขอไฟเชื่อไฟคุมเนี่ย <laughs>
ซุ่มเขาฉีดรุ่นเขาเลยได้ใกล้เซอ
คันข้อยบ่หนาวข้อยอยากฉีดอีกอยู่เดะเข็มสาม พี่น้อง
เนี่ยสิไปฉีดเข็มสามแล้วบัด
แม่นเพราะว่านัดไปซื้อของนำ
ถ้าข้อยไปฉีดเข็มสองมื้ออื่นนะจ๊ะ ข้อยจะไปฉีดเข็มสองมื้ออื่นนี่มื้อฮื้อข้อยไปฉีดเข็มสามเท่านั้นตั่ว
เพิ่นถามกันอยู่ ฉีดเข็มสามได้บ่จ้า
อ้าว
มาเบิ่ง
แฟนโมมาของเก็ดเข็มล่ะ
มาเบิ่งก่อนว่าซั้น
แม่น
แฟนโมมา
เดี๋ยวเขาเจ้าไว้
เขาเจ้าสิหยังดอกกะเดี้ย
เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
มันอยู่แค่3 เดือน
อ๋อเหรอ
อืม
มัน พอดีฉีดเข็มที่ห้า แล้วเขาน้ำเกลือโรงบาลบ้านแล้วเขาตีนยันเขาเมม ก็ไฟกับรหัสบาดที่ลุกขึ้นห้อมๆรถแบบนี้
ฉีดใหม่ก็มันก็สิ คุ้มครองใหม่นะลูกมันก็สิออกใหม่
แม่น
ซุมนี้ก็สิเบิดประสิทธิภาพนะ
แต่เขาไม่แนะนำให้ไปฉีดเข็มสามนะเพราะแบบ สายพันธุ์มัน
ให้มันห่างกันหลายเติบจั่งฉีดได้ มันสิมีของมันอยู่
พี่น้อง ข้าวปุ้นแห้ง3ห่อร้อยเออลืมตัวแหละเฮ้ย3ห่อร้อยนี่แซ่บแท้นี่นี่เห็นบ่นี่ลวกสองห่อกินสี่ห้าคนสิเบิดแล้ว
อิหยัง
ข้าวปุ้นแห้ง
เป็นหยัง
ขายไหม
แซ่บ3ห่อร้อยพี่น้องห่อใหญ่ใหญ่ห่อทอเพีย
ทั้งเหนียวทั้งนุ่มติ
ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม จะต้ม
แซ่บเด้อ
ใครที่มึงดู
บ่ต้องแช่ก็ได้ต้มน่ะ น้ำเดือดๆแล้วลงโลด
ขิมรุ่งลุบบุบโลดมาน้ำปลาเป่าฮื้อ
เขาหูกับใครจะไปหรอ
อืมก็ค่ะ
เป่าฮื้อขายพี่น้อง3ขวดร้อยโอแม่นบ่โอ้โอ้
ไปโฆษณาให้เพิ่น
ขวดจักบาทอันนี้ ซื้ออันนี้ซื้อมากินเองพี่น้อง แต่อยู่ร้านก็มีขายอยู่ใส่แม่นหลายๆต้นสะเดาะ ทั้งมันแซ่บ
มันบ่เค็มนะน้ำปลาเนี่ย
แม่น
มันหวานแซ่บ
นัวแซ่บ
สมัยแต่กี้มันทิพรสทุกมื้อทิพรสมันเค็มมันต้องกินเป๋าฮื้อ
เฮ้ยตาหน่อไม้ทั้งตัว
ตาแมวดำ
แต่กี้ได้กินทิพรสก็สุดยอดเนาะขวดน้อยน้อยน่ะแหมซีดใส่ข้าวใส่น้ำปลาใส่กับข้าวเจ้า
มันหอมนะแม่
ตาหน่อไม้
แต่ว่าส่วนมากก็กากหน่อไม้ล่ะว่าแต่กี้
เกิดทันอยู่บ่
ท่านจะใส่ตัน
ใส่ตันตั้งเจ็ดตัว
ตั้งขวดไว้
ใส่ตันนี่
ตั้งขวดไว้หน้าถนนติได้ยินเสียงโฆษณามา
พี่น้อง ดองปูยามใดนี่ใส่ตันจั่งซี้เลย บ่อยากพาก
ใส่บ่ตันเด้
บ่แซ่บ ก็แซ่บคือกันล่ะวะแล้วแต่ผู้มัก
บ้านบ่แวบ่มีเดะคุมื้อ
บ่
ได้ใช้แต่กากกุ้งดองกะปู
โอ้
ฉันจะให้หอมที่พรส
อืม
แล้วเปลือก
มันเปลืองเด้อ
เข้ม
เอากุ้งมาดอง ขวดละ10
เอาได้เอาอีกอ่ะ ห้ามขีน
แซ่บเลยเนาะ เอาอีกบ่แม่นแต่ก่อน
พอแล้ว
แม่กินได้หน่อยเลย
ใจแล้วก็อยากเอาอยู่นี่ โอ้ สอบบ่ดี ยำปลาคิวโก้ก็ยำยาก มันก็ย่างไว้แต่นั่นสงกรานต์ปีกายดีผู้นั้นปลาขี้โกก็ได้
ย่างมื้อเช้า
ยังเศร้า
มามื้อเช้าอยู่
เออบ่
พอบาน
เจ้ากะมันก็ยังปิ้งไก่ก่อนเนาะ
อากาศมันเย็น
แข็งเขามันยำนังกว้างย้อนแต่หัวหมาก็แตก มันก็แซ่บคือเก่า
แม่ก็ไปซื้อน้ำทองมากินอ่ะโอ้ย
จักโมงแล้วนี่
ร้อยสาม
บ่
กลัว
พอดีเลย
มันละเอียด
ไป
ฟังเขา
เลย ถ้าก็ไปใส่อีกมื้อนี่ ปฏิญาเนี่ยก็เก่าได้มื้อนี่อีกเอ็มนึงก็เขาจะเขาบ่พาเห็นมึงนะ
กูไม่ได้เขา
เอา
คนท้องครับไม่ฉีด
เอามาเลย
แม่ปรุงก็บ่อีวางอีกตัวเดี๋ยวลดตัว
เขาสิอยู่บ่สิ
เพราะเดี๋ยวถามเขาไหม
บ่ทันกล้าฉีดดอกจ้า
ย้าน accident
เรียนไม่ได้
อืม
ไปอ่านดูแล้วเขาบอกว่า
มันจะมีผลกระทบ
ลูกหลุด
หลาย
กับลูกหลายอย่างหลายแนว
ส่วนมาก
ส่วนมากมันจะหลุด
ลูกหลุด ส่วนมันสิมา
แม่นบ่
ลูกเขาบ่รู้หรอกศาสนา
ส่วนมากอยู่ที่ร่างกายของแม่พ่อ
เขาลืมไปเวฟนำเนาะปลาขี้โก
บ่แม่นเด็กน้อยเพราะว่าอยากให้หลุดก็บ่หลุดนั่นนะ
อืม
ซุมตั้งใจบ่ตั้งใจ
อืม
บ่เสียบ่หลุดไปไสนั่น
ให้น้องก็เสียไป
ฉีดหยังก็บ่เป็นหยังนั่นรุ่นนั้น
อืม
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
เรียนกระโดดเต้นก็บ่หลุดติแม่
แม่น
ปลาแห้งก็สั่งได้คือเก่าเด้อพี่น้องไส้กรอกเนื้อหมู
ไปได้แม่เล่นบานาน่าโบ๊ทแล้ว
สั่งได้เหมือนเดิมจ้ะน้ำปลาแดกปลาร้าน่ะ
เฮาสิได้จัดโปรอยู่เด้อนี่สิปีใหม่ละเดือนนี้
ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง
แต่อีกไม่กี่วันเดี๋ยวจัดโปรให้พี่น้องเนาะ
เนาะแม่นเป็น ต้องแซ่บซะ
พี่น้องไผที่ เคยกินแล้วแล้วติดใจท้าฟังโปรเร็วๆนี้เด้อจ้ะ ใส่กรอก
ต้อง ต้องเงี่ยงหูน้อยฟังโลดพี่น้อง
เนื้อแดด
เงี่ยงไว้จั่งซี้ถ้าฟังโลด ซุมข้อยเว้าไปมื้อใดนี่ปิ๊งเข้าหูเจ้าโลดบัดเนี้ย
อืม
ข้อยบ่เป็นไตทางตายเจ้าบ่ข้อยบ่ได้ใส่ข้าวจักคำ
กินแต่กระดอกบ่
กินแต่ปลาขี้โกะ
ไก่อยู่ข้างล่างนี่
ใช่ปะ
ดูใกล้ๆลูก
ต้องข้าวมาขอแหน่จักคำแหน่อุ๊ย
เขาหมด เขาติ๊บใหญ่
พี่น้องมื้อนี้ กินคักกินแหน่บ่จ่งไว้ให้ข้อยจักคำ
ติ๊บน้อยมันบ่มีข้าวไว้แล้วเอามาติ๊บเป่าติ๊บใหญ่พุ่นเด้จังมี
เอาข้อยแหน่ บ่จ่งไว้ข้อยกินข้อยก็บ่กินนะเสียแล้ว
ให้บ้างนะ
อย่าลงถามเด้อ
บ่เป็นตาเบิ่งเลยบ่เป็นตาอ้อยเลยผู้เฒ่าให้เนาะ นี่มึงหนวดเต็ม
บ่มีผีโป้ร้องบ่ล้ออันล้อบ่
บ่สิงหัวนะ
ป้าเอาไปส่งเขาซื้อบ่
มันคายบ่
ค่ะ
แล้วก็สิเป็น
เอาถามเอา
ปลานิ่นแดดเดียว
อืม
มาขายเนาะ
แม่น
มีทั้งปลาเป็นปลานิ่นแดดเดียวมีทั้งเป็นเส้น
ปลานิ่นแดดหน่อยก็มีแล้วก็
เป็น
ปลานิ่นแดดเดียวเป็นเส้น
เป็นเส้นนะ
แม่น
ปลาน้องนัดพี่น้องปลาเส้นแล้วก็เฮ็ดแดดเดียวให้พี่น้องลองสั่งก่อน
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เดี๋ยวเจ๊
แต่ปลามันเน่าก่อนโอ้
จะสั่ง ปลาสดๆเลยจ้ะจากบ่อ
ว่าหยอกกันเด้อนี่พี่น้องปลาสดๆออกบบๆๆๆๆอยู่พุ่น
อืม
อืม อืม เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
ปลานิลปลาเส้น ย่างทอดมาแล้วเหลืองอื้อคือจั่งผ้าเหลืองยาคูนี่
เขาก็บอกอันนั้นมากิน
ยังก็ไป ยังก็ไปเปรียบเทียบ
หือ
ปลาตัวนั้น
ปลาตัวใด
เขาบอกไม่กิน
ปลาหยัง
ผู้ปลาเผาตัวนั้น
อืม
ลืม เอาน้ำปลามาย่าย
อืม อีนี่มันเผ็ดเลยเนาะ
กูว่าลูกค้า มันพี่น้องสิบ่สั่งอันนี้เฮาดอกกูว่า มันสิสั่งน้ำปลา
ข้อยกินเค็มพี่น้องมาหยังดอก แต่ว่าข้าวปุ้นก็บ่แซ่บ บ่ได้ว่าข้าวปุ้นบ่แซ่บนี่ข้าวปุ้นมันก็
บ่แม่นพี่น้อง
รสมันรสชาติข้าวปุ้นมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อืม
สิว่ามันเผ็ดก็ว่าโลดมันเผ็ดข้อยกินน้ำปลากับข้าวปุ้นมันสิเซาเผ็ด
อืม
มันบ่เล็งตำบักหุ่งมันเล็งแต่ปลาน้ำปลากับข้าวปุ้นเนาะ
ตั้งแต่แหมข้อยบอกตำเผ็ดเนาะกันซีนข้อยเสียข้อยยุมหลายๆนั่นก็บ่ หมู่เจ้าพากันกินเผ็ดๆข้อยล่ะกินบ่เผ็ดนะ อืม พี่แนวข้อยกินได้ ปลาขี้โกนี่
อ้าวไปกินน้ำมัน
อืม บ่กิน
แซ่บแท้ ของโบราณ
อืมมันเดึกแล้ว
โอ้
<laughs> มันไกลไป
อืมพี่น้องลาพี่ลาน้อง
ลาพี่ลาน้อง
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาติดตามก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องโมโกะเมเกะนู่นนี่นั่นจั่งซี้ล่ะกินจั่งซี้ล่ะให้เบิ่งนี่บ่มีหยังหลายบ่
อืม อืม
มีหยังให้พี่น้องได้สนใจหลายอย่างหลายนี่ดอกก็จั่งซี้แหละ
จ้ะ
จ้ะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆบัดนี้สิได้ลาอำลาพาจากแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
อืมเนาะอืม
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ